โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์มเมอร์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงปีใหม่นะครับวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับของปีใหม่นะครับช่วงนี้ก็มีนะครับในส่วนของเสียงพูค่อนข้างเยอะนะครับผมเองก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยแบบยังไม่ค่อยได้ได้ทำคลิปให้เพื่อนรับชมในช่วงปีใหม่นะครับวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะในส่วนนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเจ้ากวางที่พี่ได้จัดมานะครับในส่วนของผู้เล่นที่จัดมานะครับคนไหนที่ยังสงสัยนะครับแล้วก็ยังมีความแบบว่างงอยู่นะครับว่าไอ้เจ้า skin กวางที่เราได้สัตว์ขี่มาเนี่ยนะครับมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้ากวางเนี่ยมันช่วยอะไรเรา อะไรเราได้บ้างเออนะครับเออจะมาชึงชะงักได้ไงวะเออคือตอนแรกคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะงงนะครับว่าไอ้เจ้ากวางเนี่ยมันช่วยอะไรผมได้บ้างนะครับก็คือแบบมีแอบสงสัยอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้นะครับสังเกตณจุดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองแบ่งดูดีๆนะครับจริงๆแล้วมันมีสอง passive นะครับอ่าให้แบ่ง passive หรือว่าคุณสมบัตินะครับเป็นสองช่องนะครับอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือการบล็อกความเสียหายจากผู้เล่น ยี่สิบเปอร์นะครับอันนี้คือ passive แรกของเขานะครับอ่าอันนี้คือ passive ที่หนึ่งนะแล้วก็นะครับจะมีในส่วนของการสะสมความเสียหายนะครับนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาจะระเบิดนะครับความเสียหายออกไป เจ็ดสิบเปอร์นะครับคนไหนที่ได้เจ้ากวางเรนเดียร์มาบวกสองนะครับหรือว่าเป็นบวกสามก็จะเป็นแปดสิบ บวกสี่ก็จะเป็นเก้าสิบนะครับอาจจะมีสอง passive นะครับจะมีสองคุณสมบัตินั่นเองนะครับแบ่งเป็นสอง choice หลักๆเลยนะครับก็คือหนึ่งบล็อก damage ยี่สิบเปอร์นะครับสองก็คือระเบิดความเสียหายเป็นของของขวัญนะครับเมื่อเราถูกโจมตีเนี่ยจะมีกล่องของขวัญขึ้นบนหัวฮีโร่ของเรานะครับแล้วก็ระเบิดออกมานั่นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยผมก็มีกล่องเหมือนกันนะแต่ว่าระเบิดมาผลลัพธ์มันแทบไม่เห็นผลเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าสอง passive ตัวเนี้ยคุณสมบัติสองช่องหลักๆเลยนะครับมันช่วยอะไรอะไรเราได้บ้างแล้วก็คุ้มค่าแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับก็วันนี้ก็จะมีทั้งข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียของฮีโร่นะครับฮีโร่ที่เราใส่นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้ากวางเรนเดียร์ที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันช่วยเราได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจริงๆแล้วเราต้องบอกว่านะครับมันเหมาะกับฮีโร่ที่แอบมี เอช พี เยอะนะครับในส่วนของไนท์คุงนะครับทำไมพี่ต้องบอกว่ามันแอบเหมาะกับไนท์จริงๆแล้วมันก็เหมาะกับฮีโร่ทุกตัวทุกประเภทเลยครับแต่ว่าในส่วนของไนท์คุงเองอ่ะอาจจะบล็อก damage ได้ค่อนข้างดีกว่าสายอื่นๆหรือเปล่านะครับเออไม่ว่าจะเป็นไนท์คุงนะครับรวมไปถึงฮีโร่ใหม่อย่างหอกเองนะครับก็สามารถที่จะบล็อก damage ยี่สิบเปอร์แล้วก็ยืนนานๆใน war ได้นะครับหรือว่าการ พี วี พี ยืนรับได้ค่อนข้างนานเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ไอ ดี กว่า หมื่น ไอ ดี เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ไอ ดี Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
แต่ก็สามารถทำให้ฮีโร่นะครับตีไกลเนี่ยอึดขึ้นมาได้นะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าสอง choice หลักๆที่พี่อ่าได้พูดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าไอ้เจ้าสอง choice หลักๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วพี่ได้ลองไป test กับนะครับผู้เล่นในกิลด์นะครับลองให้เขาตีดูนะครับ จริงๆแล้วก็ถอดแล้วก็ใส่ฮีโร่นะครับ แล้วแอบเห็นนะครับ แอบเห็นนะครับในสิ่งที่นะครับมันเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยนะครับอ่าวันนี้ก็เลยแบบว่าได้ความรู้มาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเออในช่องมหาเทพอาร์เมอร์แล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะเสียงไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เออ ไปนะครับคนไหนที่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่พาไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองใส่กวางขี่ให้ดูก่อนนะครับคนไหนที่แบบเผื่อยังไม่เห็นนะครับ ว่าเจ้ากวางมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้พี่ก็จัดมาแค่นะครับบวกสองเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วก็บวกสามบวกสี่ก็สวยขึ้นนะครับ จริงๆแล้วก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนนะครับอ่าตัวนี้ก็สามารถนะครับดองงบประมาณไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปนะครับจัดกิจนะครับวาเลนไทน์นะครับ หรือไม่ก็สงกรานต์นะครับ เพิ่มเติมเนาะจริงๆแล้วกวาเลนเดียบวกสองก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าในกิจที่แล้วที่มีอ่าเจ้าแมงป่องมานะครับ พี่ก็ไม่ได้จัดไปนะครับ เพราะว่าได้อัตราการสะท้อนที่น้อยมากๆครับ รวมไปถึงนะครับ ไม่มี passive เพิ่มเติมนะครับ ก็เลยนะครับไม่ได้จัดมาอะไรที่คุ้มๆนะครับ อันนี้พี่ก็จะจัดมารีวิวให้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องนะครับ ได้รับชมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นนะครับกิจไหนที่รู้สึกว่าไม่โอเค อันนี้ก็คือแบบขอไม่อวยแล้วกันนะครับเออเข้าใจนะครับว่าพี่แบบเฮ้ยหยิบกิจมารีวิวให้ทำคอนเทนต์ให้นะครับ แต่ว่ากิจไหนที่ไม่คุ้มก็ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ รวมไปถึงต้นคริสต์มาสเหมือนกันนะครับ เออนะครับ คือแบบแปลงเป็นต้นไม้แล้วมันแบบว่าก็เออก็เข้าใจแหละว่าได้ เอ ที เค มาห้านะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเงินที่เสียไป หนึ่งพัน บาท อันนี้อาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็เลยแบบเออปล่อยข้ามไปแล้วกันนะครับ ถือว่าไม่คุ้มนะครับ ไปถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับในช่วงของ passive กันเลยนะครับ ว่าคุณสมบัตินะครับสองช่องหลักๆเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทนะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับ ราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับ เพียงแค่ สอง บาทเท่านั้นเอง ตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่นะครับผมได้นะครับให้นะครับ ผู้เล่นในพันนะครับอ่าลอง test ตีดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับก็คือนะครับพี่จะถอดในส่วนของกวางออกก่อนเนาะ แล้วก็เราจะมาใส่กวางในตอนหลังนะครับเราลองจับตาดูนะครับในส่วนของ damage ที่ทำได้นะครับ อ่าของซัมนะ คือตอนนี้ถอดอยู่นะครับต้องบอกว่าใส่ดาบคู่อยู่นะครับตอนนี้ไม่ได้ใส่อ่าดาบโล่นะครับ จะเห็นว่า เอส ดี เนี่ยลดค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็ เอช พี เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันลดเร็วแค่ไหนเนาะ อ่าเราจับตาดูนะครับแล้วก็ลองนะครับใช้ <laughs> ดุลพินิจของเรานะครับลองพิจารณาดูอีกทีนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราเห็นนะครับมันลดเร็วกว่าจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็นะครับมาลองแชร์ให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบ มีความสงสัยว่าเฮ้ยไอ้เราได้กวางมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าวะสำหรับเรานะครับก็จะได้แบบ เอาเป็นนะครับแง่คิดอีกแง่คิดหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้นะครับมีกำลังใจนะครับเผื่อได้กวางมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นภาพเห็นผลอะไรเลยเว้ยนะครับ เขาจะได้แบบว่าลองดูเนาะ อันนี้ก็นะครับก็ลองพิมพ์หานะครับคุณโทเนี่ยนะครับก็ลองให้เขาแบบเออลองตีนะครับแล้วก็ลองถามเขาด้วยว่า คนที่ตีเองอ่ะคือเห็นความต่างหรือเปล่านะครับจะได้เห็นแบบว่า ชัดๆเลยนะครับสำหรับคุณโทนะครับแล้วก็ผู้เล่นนะครับทางบ้านด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับร่วงไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตานี้เราจะมาลองใส่นะครับเจ้ากวางดูนะครับ อ่าลองดูอีกทีนะครับว่า มันนะครับเห็นข้อแตกต่างแค่ไหนนะครับ แล้วก็คนไหนที่นะครับดูแล้วยังไม่เห็นผลอะไรนะครับแล้วยังมีความสงสัยอยู่ก็ลองนะครับอ่ารีกลับไปดูได้นะครับ ระหว่างการใส่นะครับกับ ถอดออกเนี่ยเออข้อแตกต่างมันขนาดไหนนะครับ ไปรอบนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองให้นะครับคุณโทนะครับลองตีดูสังเกต เอส ดี นะครับแล้วก็ เอช พี ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้มีกล่องของขวัญมาแล้วนะครับลองดูตอนกล่องระเบิดนะครับ คือผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่ากล่องระเบิดเนี่ยแทบไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับ <laughs> มันได้แค่สวยงาม ดูแล้วตอนกล่องระเบิดตู้มนี่ครับ ระเบิดดิ โอเคนะครับเออก็จะได้ damage มาอีกนิดๆนะครับไม่ได้ <laughs> แบบไม่ได้เยอะหรอกนะครับนิดๆนะครับ แต่สิ่งที่เห็นนะครับความแตกต่างที่เห็นมาคือ H ไอในส่วนของ Def อ่ะ ค่าเกราะ เอส ดี อ่ะมันลดช้าลงนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอช พี ตอนเนี้ยนะครับดูดินิ่งเลยนะครับ ลดช้ามากๆนะครับ block damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ passive ช่องแรกที่พี่ยกตัวอย่างให้อ่าเราฟังเนาะว่ามันมีคุณสมบัติสองช่องคือบล็อก damage ยี่สิบเปอร์นะครับ แล้วก็มีกล่องของขวัญนะครับอัตราการระเบิด เจ็ดสิบเปอร์บวกสองนะครับที่พี่ทำมาเนาะ อ่าตอนนี้คือกล่องมันชาร์จแล้วนะครับลองดูบวกบวกร้อยนะครับ ให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูตอนมันระเบิดนะครับ จะมี damage นิดๆออกมานะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ของขวัญเนี่ยสามารถกดมือได้นะครับ เวลามันชาร์จเต็มแล้วเราสามารถกด manual ได้นะครับ มันก็จะระเบิดตามที่เรากดเลย แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ย คือมันเต็มร้อยมันหมดเวลาของมัน มันก็จะระเบิดเองอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่า ตอนนี้คือข้อแตกต่างพี่พิมพ์หาคุณโทแบบชิวๆเลยนะครับ ซึ่งต่างจากรอบที่แล้วนะครับ เราเนี่ยตายเร็วมากนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่านะครับ เหนียวขึ้นนะครับ เพราะว่าได้คุณสมบัติที่ block damage นะครับ ยี่สิบ เปอร์ อันนี้คือข้อดีนะครับ สอง choice หลักๆที่อยากยกมาแชร์เพื่อนนะครับ คนไหนที่มีกวางนะครับ ที่หรือว่า กำลังจะจัดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ากิจมันหมดไปแล้วแหละนะครับ เออ ก็มีกวางจะได้รู้นะครับ ว่าคุณสมบัติมันได้อะไรมานะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่านะครับ ยืนนานนะครับ พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งต่างจากรอบแรกเนาะ อ่ะ คุณโทเองก็ยังบอกว่านะครับ มันก็ถือว่า อึดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าได้อัตราการ block damage นะครับ ยี่สิบ เปอร์นะครับ ถ้าเป็น Knight ถ้าเป็นตัวที่ เอช พี เยอะๆ def ไปเยอะนะครับ ไปรับตีนให้นะครับ ในส่วนของการ wall นะครับ ก็จะทำการ ยืนระบำนานขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้แผงหลังเรามีโอกาสที่จะตีฟรีนะครับ ได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของมันนะครับ คือไอ้เจ้ากล่องของขวัญเนี่ย มันแทบไม่เห็น damage เลยนะครับ ถ้าพูดตามตรงนะครับ แต่ว่าได้ความสวยงามความเท่มานะครับ ส่วนข้อดีเนี่ยนะครับ ก็คือได้อัตราการ block damage ยี่สิบ เปอร์อันนี้คือพี่ขอให้เป็นข้อดีนะครับ ข้อเสียคือ damage จากกล่องของขวัญที่ระเบิดออกมานะครับ คือมันเบามากๆเลยนะครับ ตอนแรกแอบคิดว่า damage มันจะเหมือนซินเทียในภาคของคลาสสิกอะครับ ก็คือแบบแรงมากๆเลยนะครับ ในชุดนั้นนะ แต่ว่าพอเอามาแล้วนะครับ สิ่งที่ได้ <laughs> มันไม่ได้โอเคขนาดนั้นนะครับ ก็คือกล่องของขวัญระเบิดมาเราเราหวังว่ามันจะระเบิดแบบรุนแรงเว้ย แต่ว่า ไม่ใช่นะครับ คือเบามากนะครับ แต่ว่าก็เลยแบบแอบสงสัยว่าข้อดีมันคืออะไรก็เลยไปไปเสาะหามานะครับ ก็ เลยเห็นว่านะครับ ตอนที่เราใส่เนี่ยนะครับ อัตราการ block damage ยี่สิบ เปอร์เนี่ยช่วยเราได้ค่อนข้างดีนะครับ ยังไงก็นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย